วันนี้มารำลึกภาพยนตร์ของคุณพันคำหรือว่าพร้อมสิน สีบุญเรืองนะครับ คุณพันคำนั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เริ่มต้นในวงการภาพยนตร์นะครับ นอกจากจะเป็นดาราระดับพระเอกนะครับก็ยังเป็นนักพากย์ด้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์มาเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับก็เรียกว่ามีชีวิตอยู่ในวงการภาพยนตร์มาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่รุ่น ที่ยังเป็น หนุ่มๆรุ่นๆนะครับจนกระทั่ง ถึงรุ่นปลายๆนะครับที่มารับบทแสดงเป็นพ่อพวกเรากลุ่มวัยหวานวันหวานกรุงเทพแล้วก็พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมรำลึกศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนกรกฎาคม จัดไปเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะครับก็รวมถึงคุณพันคำหรือว่าพร้อมสิน สีบุญเรืองนะครับก็รำลึกไปพร้อมๆกันครับทั้งสิบเอ็ดคนในโลกของภาพยนตร์นั้นคุณพันคำเรียกว่ามีภาพยนตร์แสดงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แสดงเองหรือว่าเป็นเรื่องที่สร้าง หรือว่าเป็นเรื่องที่กำกับการแสดงนะครับเวลาฉายหนังนี่จะต้องบอกคนดูให้รู้นะครับว่าทำไมหนังเรื่องนี้ไม่เห็นคุณพันคำเลยนะครับ <laughs> แล้วเป็นหนังของคุณพันคำได้ยังไงนะครับก็ต้องเขียนกำกับไว้ที่ตัวจอหนังนะครับตัวที่เป็น ฝ่ายหนังบอกว่า หนังเรื่องนี้คุณพันคำเป็นคนสร้างหรือว่าเป็นคนกำกับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะงงนะครับว่าไหนบอกดูหนังคุณพันคำแล้วทำไมไม่เห็นคุณพันคำนะครับแต่ว่าภาพที่ดูอยู่นี้นั้นจะเห็นคุณพันคำเกือบตลอดเลยนะครับเพราะว่าผมพยายามจะตัดให้เห็นคุณพันคำร่วมอยู่ในฉากด้วยนะครับแม้ว่าบางเรื่องท่านจะเป็นผู้กำกับการแสดงเองนะครับด้านหลังจะเป็นคุณสมบัติเมธานี นี่คุณจารุณีสุขสวัสดิ์นะครับ จารุณีสุขสวัสดิ์นี่ก็ เกิดมาจากการกำกับของคุณพันคำนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกนะครับหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่เรา เรียกว่าตัดต่อสั้นๆนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นการรำลึกถึงนี่คุณยอดชายเมฆสุวรรณคุณสุคนทิพย์เสนวงศ์นะครับก็ดูเพื่อเป็นการรำลึกถึงผลงานของคุณพันคำ นี่เรื่องจินตรานะครับนางเอกก็คนนี้แหละครับคุณภาวนาจนะจิตนะครับแล้วคุณพันคำเองก็ ต้องแสดงนิดหน่อยนะครับในหนังนี่แสดงเป็นหมอนะครับ ไปพยุงคุณภาวนาเห็นคุณภาวนาอยู่ๆก็วูบลงที่กลางถนนนะครับ นี่แหละครับหนังเรื่องจินตนาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นผลงานที่คุณพันคำกำกับแล้วก็คุณภาวนานั้นแสดงได้ค่อนข้างดีนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา ถึงทำเรื่องศิลปินของท่านอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องพิเศษนะครับที่เราเสริมขึ้นมาเพียงเดือนละหนึ่งครั้งนะครับที่จะมีกิจกรรมรำลึกถึงศิลปินดาราต่างๆเนื่องจากว่าหนังมิตรชัยบัญชานั้นไม่ใช่มีแต่มิตรชัยบัญชาแสดงอยู่คนเดียวทั้งเรื่องนะครับจะต้องมีศิลปินดาราต่างๆผู้สร้างผู้กำกับอีกมากมายนะครับเมื่อท่านเหล่านั้นเสียชีวิตนะครับ พวกเราคนดูหนังก็คิดถึงนะครับ บางทีไม่รู้จะทำยังไงไม่มีใครจัดงานรำลึกให้กับศิลปินดาราต่างๆนะครับที่เสียชีวิตเรียกว่าอย่างเป็นรูปธรรมนะครับพวกเราก็เลยคิดกันว่า เอาละเดือนละครั้งนะครับนำศิลปินดาราที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนมาจัดรำลึกดีกว่า คงไม่มีอะไรจะเสียหายมากกว่านี้ไม่มีอะไรจะเสียเวลามากกว่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทำเพื่อให้คนรำลึกถึงอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ครับ